คุณพี่พร้อมนะคะ คุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
สามสิบปีค่ะ
คำถามต่อไปพร้อมนะคะคุณพี่
พร้อมค่ะ
มึงจะพร้อมนะคะพร้อมนะคะทุกข้อเลยหรือไงวะอีบ้า นี่มึงลงโปรแกรมพริตตี้มาไง
อีนี่มันเพื่อนหนูอย่าถือสาเลย
คุณพี่คะ คุณพี่เคยมีคู่นอนมาแล้วทั้งหมดกี่คนคะ
เอาไงดีกัสเนี่ยมากันทั้งแผนกแน่เลยเนี่ย
เลิกเล่นไหม
เลิกไปได้เลิกคนก็หาว่ากูป๊อตอะดิ
ติ๊กตอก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 
เอาไงดีอีกัสมึงช่วยกูคิดดิ
ตอบกอไก่แล้วกัน
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
คนในออฟฟิศคิดว่าเจจินไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวคนข้างนอกก็หาว่ากูตอแหลหรอก
ตอกติ๊ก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 
แล้วความจริงอะ คอควายเหรอ
จอจาน
ตอก
เชี่ย มันตอบคอควายไป
เฮ้ยแต่สี่ถึงหกคนก็ไม่ไหวปะวะ
งั้นขอไข่อะ
อย่างนี้ผลการวิเคราะห์มันก็ไม่ออกมาตามความเป็นจริงอะดิ
นี่มึงยังห่วงเรื่องนี้อีกเหรอ
คุณพี่คะคุณพี่ต้องตอบแล้วค่ะ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่ หนึ่งถึงสาม คนนะคะ หนึ่งถึงสาม คนค่ะ
โอ้ยอีนี่จะย้ำทำไมวะ มึงดูคุณก้องดิคุณก้องยังไงอะ
หน้านิ่งมากเดาไม่ออกว่าเจ๊แต่ก็น่าจะโอเคนะหนึ่งถึงสามคนก็ปกติปะวะ ไหวไหมเจ๊
ไหวๆยังไงคำถามอะมันก็ต้องไม่โหดไปกว่านี้แล้วละมึง
ข้อต่อไปเป็นคำถามเบาๆนะคะ คุณพี่คะคุณพี่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
คุณพี่ทำเสียงไม่สดใสเลยนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เยี่ยมมากค่ะข้อต่อไปค่ะคุณพี่ใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งเวลามีเพศสัมพันธ์หรือไม่คะ
อีกัดนี่เพื่อนมึงใช่ไหมเนี่ยมึงบอกมาสิว่ากูไม่เล่นแล้วได้ได้ได้
ไม่เคยใส่เลยเหรอคะ
ไม่ใช่นะคะดิฉันใส่ให้เขาด้วยปากทุกครั้งเลยค่ะ
ไอ้เจ๊อะไรของมึง
ใส่ทุกครั้งนะคะ การ safe sex เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากเลยนะคะในจุดนี้
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงล่องไป